ในวันนี้ Tech Easy Talk โดยสำนักวิจัยและบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ ISTRS ผมอเนก ศิริพานิชกร กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ ในวันนี้ผมอยากจะ คุยในเรื่องของ เหตุการณ์ที่เกิดพายุขนาดใหญ่ เป็นไต้ฝุ่นฮากิบิส ที่เข้าโตเกียวไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับ พวกเราคงเห็นภาพข่าวนะครับได้เห็นภาพของการเตรียมการ ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ พายุเข้านะครับมีทั้งในเริ่ม ของการเตรียมการก่อนพายุเข้าในระหว่างพายุเข้า และหลังจากที่ พายุเข้าแล้วมีภารกิจในการช่วยเหลือ ประชาชนอย่างไร พวกเราคงเห็นภาพที่แชร์กันอยู่ในโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะยิ่ง การเปรียบเทียบ ของน้ำท่วมในโตเกียว ซึ่งปรากฏว่าไม่มี แม้แต่ ขยะ ใดๆเกิดขึ้นในน้ำท่วมนั้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับบ้านเราแล้วเนี่ย เมื่อเกิดน้ำท่วมแต่ละครั้งก็จะ มีประเด็นปัญหาในเรื่องของขยะ ซึ่งเจ้าขยะนี้ก็จะไปอุดตันในระบบ มี 2-3 เรื่องที่จะมาคุย กันในวันนี้นะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของการเตรียมการ ผมเข้าไปรีวิวดูว่า กรุงโตเกียวนั้นเนี่ยนะครับ ได้ดำเนินการในการเตรียมการในการรับมือพายุไต้ฝุ่น ที่มีขนาด ความเร็วนะครับประมาณสัก ถ้าอ่านไม่ผิดฮากิบิสน่าจะประมาณ300กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ บ้านเราเวลาที่เราออกแบบโครงสร้างอาคาร เราใช้มาตรฐานของกรมโยธาธิการและผังเมือง ขนาดสูงสุดของความเร็วลม ที่เราใช้กันอยู่นั้นเนี่ยเป็นมาตรฐานสากลก็คือจะใช้ความเร็วลมของการเกิดซ้ำในรอบ50ปี ในกรุงเทพและภาคกลางนั้นก็จะมีความเร็วลม เพียง25เมตรต่อวินาที หรือเทียบได้ประมาณสัก90กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งแน่นอนว่าเวลาที่เกิดความแปรปรวนนั้นเนี่ยความเร็วของลมก็อาจจะมากกว่านี้เล็กน้อยนะครับแต่ว่า จะเห็นว่าความเร็วลมที่เกิดขึ้นในบ้านเรานั้นแตกต่างกับประเทศญี่ปุ่นเยอะมาก ผมไปทบทวนดูนะครับสิ่งที่ ประเทศญี่ปุ่นได้ดำเนินการที่แล้วก็ดำเนินการไว้ตั้งแต่15ปี20ปีที่แล้ว อันดับแรกก็คือประเทศญี่ปุ่นได้มีการเปลี่ยนแปลง ผิวทาง แล้วก็ผิวของบริเวณพื้นที่ที่มีโอกาส เกิดการท่วมขังของน้ำได้นะครับ ลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะครับให้นึกถึง กรณีของ อาคารขนาดใหญ่ที่เรียกว่าคอนโดมิเนียม มันก็จะมีพื้นที่รับน้ำนะครับเท่ากับพื้นที่ของตัวโครงการ เพราะฉะนั้นน้ำที่ไหลลงมานั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าผิวทางหรือผิวพื้นของตัวอาคาร ไม่ว่าจะเป็นถนนหรือส่วนที่จะเป็น สวนนะครับไม่ว่าจะเป็น landscape หรือ hardscape เนี่ย ถ้าเป็นสภาพของ การปรับเปลี่ยนไปเป็นผิวคอนกรีตเนี่ย สิ่งที่เราพบเราก็จะพบว่า ปริมาณของน้ำนะครับ ที่จะเกิดขึ้นจาก ความเข้มข้นของฝนซึ่งทั่วไปแล้วเนี่ยการคำนวณออกแบบระบบระบายน้ำนี่ก็จะประมาณสัก 5-6 ปีถึง10 ปีนะครับไม่เกินนั้น เราก็จะเอาปริมาณฝน นะครับในรอบการเกิดซ้ำสัก6ปี มาคำนวณเข้ากับพื้นที่รับน้ำ และตัวสุดท้ายที่มีความสัมพันธ์อย่างยิ่งในเรื่องของอัตราไหลก็คือ สภาพของ น้ำ ที่จะไหลบน พื้นผิวในบริเวณที่มีฝนตกนั้นนะครับ เราเรียกอันนี้ว่าเป็น run off coefficient นะครับในกรณีที่ ผิวพื้นของเรานั้นเป็นคอนกรีตเนี่ยก็จะมี สัมประสิทธิ์ที่เรียกว่าสัมประสิทธิ์การไหลของน้ำท่า run off เนี่ยประมาณสัก เกือบ1นะครับอาจ 0.8 0.85 0.9 นะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพดินเดิมนะครับหรือเราปรับปรุงให้สภาพดินนั้นเนี่ย เป็นบริเวณที่สามารถที่จะดูดซับน้ำและซึมน้ำได้เนี่ย ก็จะทำให้สัมประสิทธิ์ของการ ผิวทางนะครับมีขนาดที่ลดลงอาจจะเหลือแค่ 0.2 0.3 เป็นต้น เพราะนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็ได้ทำการปรับปรุง โดยเฉพาะยิ่งในบริเวณที่เป็น แม่น้ำสายสำคัญนะครับ ก็จะปรับผิว ต่างๆนั้นให้เป็น ผิวที่สามารถที่จะระบายน้ำฝน และให้มันซึมลงดินได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะไม่แตกต่างกันกับกรณีของถนนหลายสาย อย่างเช่นถ้าเราไป ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับแม่น้ำ ในกรุงปารีสนั้นเนี่ย บริเวณแม่น้ำทรายนะครับก็จะเป็นบริเวณที่ เป็นที่รวมของน้ำที่หลังจากเกิดการฝนตก ครั้งที่เราไปผมไปเองเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็ไปซ้ำอีกเมื่อสัก2ปีที่แล้วเนี่ย สิ่งที่เราพบคือสภาพของผิวถนนบริเวณแถวๆแม่น้ำนั้นเนี่ย ยังคงเป็นสภาพคล้ายๆดินเดิมผมยังแปลกใจว่า ทำไมเขาถึงทำถนนด้วย หินกรวดนะครับหรือลูกรัง ซึ่งจริงๆแล้วก็เดินไม่สบาย แต่จริงๆแล้วเจตนาตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเจตนาที่จะพยายาม ถอยเอาปริมาณน้ำเนี่ยให้ไหลซึมลงดินนะครับ ในญี่ปุ่นทำเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ในเหตุการณ์เกิด วาตภัยขนาดใหญ่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นพระเอกของงานนี้เนี่ย น่าจะเป็นการพูดถึงอุโมงค์ยักษ์ คัตสึคาเบะนะครับ ซึ่งเจ้าอุโมงค์ยักษ์ตัวนี้เนี่ย ทำหน้าที่ในการรับน้ำนะครับ ลักษณะเขาก็จะเป็น สิ่งที่เราเรียกว่าเป็น cylindrical shaft นะครับ หรือเป็น อุโมงค์ทรงกระบอกแนวตั้ง ซึ่งสามารถที่จะดูดซับน้ำนะครับ น้ำก็จะไหลจาก ผิวของถนนนะครับ ลงไปในบริเวณนี้นะครับ เขามีการสำรวจแล้วก็มีความชัดเจนมากนะครับ ในการที่จะติดตั้งตำแหน่งของเจ้าอุโมงค์ยักษ์ มีหลายส่วนนะครับ และหลายแม่น้ำ นะครับ และก็มีระยะห่าง พอที่จะ ไปครอบคลุมนะครับ บริเวณพื้นที่ที่เป็นบริเวณพื้นที่ต่ำที่มีน้ำท่วมอยู่ประจำ เจ้าอุโมงค์ที่เป็น vertical shaft นี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการส่งต่อกันนะครับ ด้วยอุโมงค์ในแนวดิ่ง ซึ่งมีขนาดเล็กเหมือนกับเรามีแท้งหรือไซโลสัก 6-7 อันเนี่ยนะครับ ในแต่ละไซโลก็จะมีท่อนะครับ เดินจากไซโลที่ 1 ไปที่ 2 ไปที่ 3 ไปที่ 4 นะครับ แล้วจริงๆแล้วสุดท้ายพระเอกอีกตัวหนึ่งก็คือตัว บ่อ หน่วงน้ำนะครับ ซึ่งเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า retaining tank นะครับ บ่อนี้มีขนาดใหญ่ เข้าใจว่ามีความจุประมาณ 250,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก แล้วเมื่อบ่อนี้เนี่ยรับน้ำจากตัว vertical shaft แล้วเนี่ย ก็จะไประบายน้ำนะครับ ออกไปที่ แม่น้ำเอโดะนะครับ แล้วก็ออกที่อ่าวโตเกียว เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหลังจากเกิดอุบัติภัยเพียงแค่วันเดียวนะครับ ในวันรุ่งขึ้นเนี่ย น้ำในโตเกียวก็ถูกสูบนะครับ ลงอุโมงค์นะครับ แล้วลงไปยังบ่อพัก แล้วก็ลงไปยังอ่าวโตเกียวได้อย่าง รวดเร็วนะครับ ก็เกิดความตื่นตะลึงหรือคุยกันในหมู่พวกเรานะครับ ในโซเชียลมีเดียว่า ญี่ปุ่นจัดการเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ย้อนกลับไปนิดเดียวนะครับ ลักษณะของ retaining tank นะครับ หรือบ่อหน่วงน้ำนี้เนี่ย ถ้าเรา จำกันได้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับ ในหลวงรัชกาลของเรานั้นเนี่ย ได้ทรงมีพระดำรัสและพระดำริในการ สร้างสิ่งที่เรียกว่าแก้มลิงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้แก้มลิงตัวนี้แหละนะครับ เป็น retention pond นะครับ ซึ่งอาจจะสร้างโดยธรรมชาตินะครับ ในบริเวณพื้นที่กว้างๆก็อาจจะขุดบ่อนะครับ ในบริเวณที่เป็นเมืองก็อาจจะเป็นตัวแท้งที่อยู่ใต้ดินนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะนำเอาบทเรียนของการเกิด ภัยพิบัตินะครับ ที่เกิดจากพายุไต้ฝุ่นขนาดใหญ่ ครั้งนี้ในญี่ปุ่นนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะมาพิจารณาในเรื่องของการสร้าง ตัวบ่อหน่วงน้ำนะครับหรือแก้มลิงตามพระราชดำริของรัชกาลที่9นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือในกรุงเทพมหานครเนี่ย เราอาจจะดำเนินการในการก่อสร้างแท้งที่เป็นบ่อหน่วงน้ำนี้นะครับ ในซอยนะครับในซอยซึ่งอยู่ต่ำกว่าถนน อย่างเช่นลาดพร้าวเนี่ยสัก3ซอย4ซอยเนี่ย นะครับทำแท้งนะครับรวมกันสัก1ใบนะครับ แล้วก็ถนนตรงนั้นเนี่ยพยายามสร้างระบบให้มันสามารถที่จะ เป็นคล้ายๆบ่อสูบนะครับตามแรงโน้มถ่วงของโลกที่เรียกว่า gravity นะครับ ลงไปในแท้งนี้นะครับและเมื่อถนนแห้ง เราก็ใช้ระบบปั๊มเนี่ยสูบน้ำออกจากแท้งนะครับ ถ้าเราทำได้เช่นนี้เนี่ยผมยังเชื่อว่า อาจจะเป็นหนทางหนึ่งที่จะแก้ไขน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครได้ เมื่อราวปี 2535 นะครับ ทางวิทยาสถานในสมัยนั้นเนี่ย เราเคยแม้แต่เสนอให้ บ้านที่ก่อสร้างใหม่ทุกหลังเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องมีบ่อหน่วงน้ำนะครับซึ่งอยู่ใต้ดิน ครั้งนั้นเนี่ยเราเสนอไปที่ประมาณ 8-10% ของพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่นท่านมีพื้นที่ของอาคารใน50 ตารางวา ถ้า 10% ก็คือ5 ตารางวาที่เป็นพื้นที่นะครับ แล้วเราก็จะกำหนดระดับของตัวแท้งนั้นนะครับเทียบกับ ระบบสาธารณะนะครับ และให้การไหลออกของไอ้บ่อหน่วงน้ำเนี่ยเป็นไปตามธรรมชาติ ถ้าทำได้เช่นนี้เนี่ยก็จะเท่ากับทุกบ้านเนี่ยเป็นแก้มลิงนะครับของทุกคน ผมเข้าใจว่าด้วยพระปรีชาญาณในลักษณะเช่นนี้เนี่ย แม้วิศวกรทั่วๆไปก็ยังมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คิดได้อย่างไรนะครับซึ่งอันนี้เป็นพระราชภาพของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพวกเรานะครับ ใน ประเด็นนี้เองเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เรียนเป็น ตัวสุดท้ายเลยว่า วิธีการในการที่พยายามทำให้ พื้นผิวในการรับน้ำนั้นเนี่ยซึมลงดินนั้นเนี่ย ได้มีผลบังคับเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในพรบ.ผังเมืองเนี่ยนะครับในการกำหนด พื้นที่ก่อสร้างในอาคารนะครับ ทั่วไปแล้วพื้นที่ก่อสร้างในอาคารนี้จะถูกบังคับนะครับด้วยขนาดของพื้นที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผังเมืองเนี่ย ก็เลยนิยามว่าถ้าเจ้าของโครงการเนี่ยสามารถที่จะ พัฒนานะครับถนนนะครับแล้วก็ทำผิวถนนนะครับหรือผิวทางทั้งหมดในโครงการเนี่ย ให้มันสามารถซึมน้ำลงไปได้เนี่ย ก็จะทำให้ เขาสามารถมีพื้นที่ก่อสร้างได้มากขึ้น เขาก็จะสามารถเอาพื้นที่นี้เนี่ยไปทำประโยชน์นะครับได้มากขึ้นเช่นเดียวกันซึ่งอันนี้เป็นแนวคิดที่ดีมากนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ย บริษัทขายวัสดุก่อสร้างในประเทศไทยนะครับชั้นนำ 2-3 แห่งนี้ก็สามารถที่จะ ผลิตคอนกรีตนะครับที่สามารถ จะระบายน้ำนะครับของฝนเนี่ยที่ตกลงมาแล้วก็ซึมลงน้ำก่อนที่จะไปรวมตัวและทำให้เกิดน้ำท่วมขังนะครับ ผมขออนุญาตที่จะ ปิดการสนทนาในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอชื่นชมประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ได้เตรียมการเรื่องทั้งหมดเนี่ย เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ผ่านพ้นไปได้แม้จะมีความเสียหายและก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งนะครับ ก็เป็นบทเรียนของพวกเรานะครับ ที่อยู่โดยเฉพาะยิ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้วทำให้ ระบบของเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะทำให้ทุกคนอยู่กันได้ด้วยความสุขตลอดเวลาขออนุญาต ลาท่านผู้ฟังไปณโอกาสนี้ครับขอบพระคุณครับ